ฮัลโหล สวัสดีเจบี้จากกลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะวันนี้ก็มีความพิเศษหน่อยเพราะว่า มีเจ้าใหม่มาให้เล่นอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับยุทธใหม่ของเรานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เลยพบทุนมาที่100 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าแบบทุนน้อยๆทุนเติมแรกนะจ๊ะพี่จ๋านะก็ คลิปนี้ก็เล่นตั้งแต่เมื่อคืนเด้อพี่น้องนะแต่เอามาลงตอนช่วงกลางวันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เล่นตอนเวลา 5 ทุ่ม 45นะจ๊ะพี่จ๋าเวลาของคลิปนี้เวลาตอนนี้เนาะแต่ก็จะลงช้าหน่อยนะมา ยังให้กำลังใจเจ๊หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าด้วยการ กดไลค์คลิปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวขอเริ่มไปเลยที่แบบ bet 2แล้วกันเนาะ เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะ มาดูเจ้าใหม่ยุทธใหม่ของเจ๊วันนี้ค่ำคืนนี้ละกันนะมายังไงก็ฝาก ช่องใหม่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะนิดหน่อย PV ใครที่ยังไม่กด Subscribe ยังไม่ไปติดตามก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องนะนิดหน่อย PV ภาษาอังกฤษนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมาวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนสำหรับค่ำคืนนี้มาสวย จัดไป6 บาท อุ้ยถือว่ามาได้สวยยุทธใหม่ก็งี้แหละเจ้าใหม่ก็งี้แหละ ใบพัดใบใจ9.60 บาทจ้ะพี่จ๋ามาด้วยคิว ไม่ถึงบาทก็แล้วแต่อุ๊ยสวยอยู่ คอมโบอยู่นะจะคอมโบอยู่นะมันคอมโบอยู่นะว่าไป มา เมกาบางนามาแล้วจ้ะพี่จ๋า80 บาท 40 สตางค์จ้ะพี่น้องถือว่าสวยปะเริ่มเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นออโต้บ้างสิ มาสัก10โยกจ้ะพี่จ๋าปะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่จ๋าสนับสนุนเจอีกช่องทางนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะช่องใหม่นะนิดหน่อยนิดหน่อยวรรค PV เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะพี่จ๋านะ ก็มา ถือว่าแบบ ช่วยกันทำมากิน <laughs> โดยการกด Subscribe คนละยอดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมา ปาบคอย40อุ๊ยสวยเฮ้ยมาอย่างดีมันต้องอย่างนี้ โอ้ my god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  พี่น้องพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปสิจ้าไปสิจ้า โอเคมันต้องอย่างนี้โอ้โห180สตางค์เลิศ มันเลิศมันปัวมันปังนะ ไปจ้ะ หมดเฉย มา ลองเปลี่ยนบ้างสิเดินไปที่3แล้วกัน อุ๊ยอยากเดินเลขคู่4แล้วกัน มาจ้าดอกนี้สวยไหมไม่รู้แต่ไปต่อ เออเฮ้อเออเฮ้อ ตื่นเต้นไว้ก่อนสามารถคอมเมนต์พูดคุยติเตียนหรือสอบถามได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะหรือว่าแนะนำเกมมาเด้อพี่น้องนะแล้วก็แบบใครที่เล่นลัคกี้ไม่ได้ก็ไปเล่นเกมอื่นเด้อพี่น้องนะมีหลากหลายเกมให้เล่นอยู่ค่ายเขาน่ะ เอาฟรีเกมฟรีใจ ฟรีใจบิด2จ้ะพี่น้องมา มันต้องได้เหรอวะ มันต้องได้แหละปะ มาจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ มาจ้ะ โอ้โหยังไงก่อนเงียบอยู่ โอ้โหเป็นตาบะไดวะพี่น้อง อย่างนี้ตลอดเลยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย มา ปาบก็ให้ โอเคจ้ะพี่จ๋ารางวัลรวมของเราในการเข้าฟรีเกมแรกนะจ๊ะพี่จ๋าได้20 บาท มันเรียกว่าฟรีเกลือปานนี้ก็จ่าย ปานนี้ก็เข้าให้ลุ้นเนาะ มาไปดอก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเลขคู่กันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นสูตรไหนไม่รู้แต่ มาลองเอาเป็นเลขคู่ทั้งคลิปดูแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่มเลยอย่างฉับพลัน เออ วันนี้ก็แบบไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะพี่จ๋าก็เลยแบบสรรหาอะไรมาเล่นอีกแล้วสรรหาที่อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นสายๆแต่ก็จะลงคลิปนี้ให้ได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากลุ้นกันด้วยเด้อ อุ๊ย ยังไงเอ่ย ปาบ33อุ๊ยอุ๊ย ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ จัดไปสวยเอาไงล่ะ เอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เดี๋ยวสตันคันจมูก จัดไป มาให้ลุ้นมาให้ลุ้นไม่ลง แซลมอนมาหิวเลย กลางดึกกลางดื่น ไปจ้า รอบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ากับ bet 6นะจ๊ะพี่จ๋านะมาไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะรอบแรกก็ทำไว้แย่อยู่นะแต่มา รอบนี้ต้องได้ต้องโดนเอากำลังใจให้กัน ไปจ้ะ โอเคสวย21ต้องอย่างนี้จัดไป เข้าปั้นเต็มกราฟเต็มกราฟที่ไหนคุณเบอร์ไปก่อน ไม่มีแมวมานะเมื่อกี้มาดอกนี้แหละ72โอเค นะรอบนี้ถือว่าดีกว่ารอบแรกนะจ๊ะพี่จ๋านะก็น่าจะเป็นที่เลข6นี่แหละยอด6นี่แหละ จะพี่จ๋าหนึ่งโยกนี้ว่าไงเอ่ย ว่าไงเอ่ย ว่าไงเอ่ย สุดท้ายท้ายสุดว่าไง เมกะมา273ว่าไง ไป โอเคจะพี่จ๋า เคจ้า คือ412มันได้นะ มันได้นะ มา เดินต่อดีกว่า ไปจะพี่จ๋าขอสัก30โยกไปเลยไป ปาบเขาให้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้จัดมาอีกอุ้ยเต็มกราฟแมวทองมาดอกเดียวเห็นไหม 3,000 ไม่ใช่พูดเวอร์300กว่ามาหุยสวย เรียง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 เอาอีกเอาอีกจัดไป Oh my god Oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วไหมล่ะ มาเลข8มันมาเบ็ด8มันมา super mega มาจะพี่จ๋า2,636 บาท Oh my god ที่สุดของที่สุด มาจัดไป เอาอีก เอ้ย24มาจ้ะไอ้ดอกไม่พัดไม่ใจ38 มา ลงไหมไม่ลงสิพี่จ๋ามา โอเคถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละนะ เอ้ยไปดอกยาวๆ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูดีกว่า มา ข้ามขั้นเลยละกันนะรู้สึกว่า30โยกมันไกลไป ขอ10โยกละกันจะพี่จ๋าปะ เริ่มเลยมันต้องเริ่มเลยนะ แตกเล็กแตกน้อยเวอร์ ยังไงดีไปที่เท่าไหร่ดีเอ่ย ไปที่เท่าไหร่ดีเอ่ย อย่ารีรออย่ารอช้า ข้ามไปไกลๆเลยจ้ะพี่จ๋า ข้ามแบบไม่หวัง ข้ามแบบข้ามเธอมากับ10โยก เริ่ม ยังไงก่อนได้ไหม มันต้องได้ไหม เยอะขนาดนี้แล้ว อย่างอีกยังเงียบอยู่กรุบกรุบกริบ บัดซ่าน เราจะถอยหลังไหมหรือว่าไง แกว่าไงเอ่ยขอความคิดเห็นหน่อยพูดคนเดียวแล้วล่าสุดฟิลแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาคุยกัน ลงดีกว่าเนาะ ขอจังหวะวัดใจเจพี่จ๋าดอกนี้เจว่าเจจะขอตัวละ นะ ก็คือแบบยุทธใหม่ก็จะทำนองนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็จะง่ายจะได้มาง่ายๆช่วงแรกก็คือรีบคว้าเอาไว้นะจ๊ะพี่จ๋าจังหวะมันมาแล้วโชคมันมาแล้วดวงมันมาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะยังไงก็ฝากช่องใหม่เจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะนิดหน่อยวรรค PV เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เอ็นดูเจนิดคนนี้ไปนานๆนะจ๊ะพี่จ๋านะ มาอีก2โยกว่าไง โอเค ไปจ้ะพี่จ๋าเจ๊ว่าเจ๊ขอตัวก่อนนะจ๊ะพี่จ๋านะปิดฉากด้วย bet 10นะจ๊ะพี่จ๋านะก็ทุน100สวยๆเลยกลมๆเลยจ้ะพี่จ๋ากับยุทธใหม่นะได้มาสมเหตุสมผลอยู่มันต้องอย่างนี้สิวะมาขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะพี่จ๋านะขอบคุณอย่างยิ่งที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋ายังไงก็ฝากกดไลค์คลิปแล้วก็ใครที่ยังไม่กด sub ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า